คือพอโลกใบนี้มันรับรู้แค่ว่ามีแค่หญิงกับชาย คือไม่รู้ว่าใครเป็นคนตั้งสิ่งนี้ขึ้นมา
ใช่
แต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีคนที่เกิดมาเป็น dsd ด้วย
Woke Wake โวยวายอะไรกันอะ
เย
เย้้วู้ฮู้จบไปแล้วสำหรับ
โอ้โห โอลิมปิก
โอลิมปิก
โอลิมปิกปารีสใช่เย่
สองพันยี่สิบสี่
โธ่
เย
ยินดีกับ
ยินดีกับนักกี้ฬาไทยด้วยเก่งมาก
โธ่มันทำได้ทั้งเหรียญทอง เหรียญเงิน เหรียญทองแดงมีหมูด
ถ ก ปีนี้มีมเยอะ คอนเทนต์มากมาย เหตุการณ์มากมายเช่นเดียวกัน ทำไมคะเพเล่า
โอลิมปิกมีมเยอะมาก
ใช
ก็แต่ว่าเอ่อจากหนึ่งเหรียญทองแดงที่เราได้มา
่ อ่า
ก็คือเราได้มาจากเอ่อมวยสากลสมัครเล่นหญิง
หญิง
เนาะคือมันมันก็มีที่เขาพูดกันว่าแบบจริงๆเราอาจจะแบบ
ไปได้ไกลกว่านั้น
ไปได้ไกลกว่านี้ก็ได้ไม่ใช่แค่เหรียญทองแดงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไปเจอกับเอ่อนักมวยจากแอลจีเรียเนาะที่เป็นประเด็นกันอยู่
อ่าคุณ imane khelif
อืม เป็นคำจากกระแสชาวเน็ตนะทุกคน ฟังที่คลิปนี้ว่าใดๆนั้นมัน
ใช่
เออ มันคืออะไร
คือ
มันเป็นดราม่ายิ่งใหญ่สะเทือนโซูเชียลสะเทือน
ถ ก ถึงระดับ
ใช่
วงการนักกีฬาไปเลย
โลก
เพราะว่าเขาเนี่ยมีโครโมโซม XY และมีฮอร์โมนเพศชายแต่แข่งในฐานะนักกีฬาหญิง จริงๆอะดราม่านี้มันจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์หนึ่ง เป็น
ก็
ถูก
เหตุการณ์แบบ
คือรอบก่อนที่จะเจอกับเรา
ใช่ เป็นรอบที่เขาไปเจอกับนักมวยสาวชาวอิตาลีชื่อแองเจล่า
คารินี
อืม คือ สี่สิบหก หรือ สี่สิบเจ็ด วินี่แหละเขาต่อยกันยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย สาวอิตาลีท่านนั้นขอยอมแพ้ยกมือขอยอมแพ้เลย ด้วยให้เหตุผลที่ว่าหมัดหนักเกินรับไม่ไหวเขาต้องรักษาชีวิตเขาไว้
อืม
คำจากการสัมภาษณ์เขา
ใช
เอ่อที่ที่คือเรา
นะการให้สัมภาษณ์เขาเลย
่
อะไปอ่านมาจากบทที่เขาแปลใหม่ทีซึ่งภาษาอังกฤษ
อ่า
ใช่
original เราก็
not sure
เออ not sure นะแต่ว่านักมวยหญิงคนเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็เคารพ
ว่า อืม อ่ะกฎของ
ของไอ
ไอโอ
โอซี
ซีซึ่งก็คือ
เผื่อแบบไม่ใครไม่รู้
ไอโอซีคือสหพันธ์
โอลิมปิก
โอลิมปิกสากล
อ่า
อ่ะ
อ่าซึ่งเขาเป็นคนที่จัดแข่งกีฬามวยตอนเนี้ย
เป็นผู้คุมกฎเออ
เออเก็บ
หมายถึงว่าโอลิมปิกรอบเนี้ยก็คือ
อืม
ไอ โอ ซี เนี่ยเป็นคนดูแลในการจัดการแข่งขันมวย
ใช่
อืม
เขาใช้เกณฑ์ว่าก็หนังสือเดินทางคุณระบุว่าเป็นเพศหญิงก็
ในการ ใช่อย่างชัดเจน
ก็ถือว่าเป็นผู้หญิง
หลายหลายเสียงอะทางด้านกีฬาแฟนกีฬาหรือว่าชาวเน็ตต่างๆก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่แฟร์หรือเปล่าทำไมเขาถึงู
เอ้า เออ ใช่ ถ ก
มีโครโมโซม XY มีฮอร์โมนเพศชายเออแล้วผ่านเกณฑ์เข้ามาได้ไงทำไม
เรามาต่อยกับผู้หญิงได้ไง ไม่แฟร์เออ
ไอ โอซี มันปล่อยเข้ามาคือหรือว่าไอคนนี้เพิ่งเป็นนักมวยหรอแล้วแบบเวทีอื่นๆเขาให้ผ่านเข้ามาหรอ
อืมคือการแข่งขันมวยเนาะก็จะมี
อืม
อืม
องค์กรที่ชื่อว่าไอบ้าซึ่งเออซึ่งเขาจะเป็นคน
อ่ะ
ไอ้บ้า
ดูแล
อืม
ซึ่งเขาก็จะใช้เกณฑ์ในการตัดสินหมายถึงว่าเกณฑ์ในการแบบ
คัดเลือกนักกีฬาอืม
เอานักมวยเนี่ยเข้ามาเออ อีกแบบหนึ่งซึ่งมันจะคนละคือเขาก็จะมีการตรวจที่มันละเอียดกว่านี้
แบบกับไอโอซี
อืม
ช่วงไม่กี่ปีหลังมาก็คือโดน คำครหาเยอะมากเกี่ยวกับการล้มมวยบ้างการแบบเรื่องผลการแข่งขัน
อ่า
ใต้โต๊ะ
อะไรเงี้ยใช
ทุจริต
ใต้โต๊ะ
อืมไม่
่
ใดๆ
โปร่งใส
ก็เลยใช่รอบนี้
ล็อกผล
ไอ โอ ซี ก็เลยโอเคคุณไม่ต้องจัดแล้วเราจัดเองสององค์กรเนี้ยกลายเป็นไม่ถูกกันก็คือมีอะไรก็คือจะแบบว่าเอ้ยจะเห็นค้านกันตลอดเพราะว่าด้วยความที่
อืม อืม
อืม
แบบเออมันมีประเด็นกันอยู่
อืม ซึ่งที่เมื่อก่อนหน้านี้ที่เราไม่เห็นว่า imane khelif เขาเข้ามาแข่งในฐานะนักกีฬาโอลิมปิกเนี่ยเพราะว่าอะไร
อืม
เอ่อในรายการอื่นก็ตามคืออีมานก็คือถูกตัดสิทธิ์ไปเพราะว่าไอบ้าตรวจแล้วพบว่าเอ้ย
อืม
คุณมีโครโมโซม XY นี่มันคือโครโมโซมของผู้ชาย
อืม อืม อืม
แล้วคุณจะมาแข่งในรายการที่ผู้หญิงเขาต่อยกันได้ไงเออ
เขาเป็นนักมวยมานานแล้วเนาะเขาอยู่ในวงการนี้มานานแล้วแต่ว่าไอบ้าเนี่ยเพิ่งที่จะมาเริ่มตรวจ
ใช่
โครโมโซมลึกแบบตรวจแบบร่างกายนักกีฬาเยอะขึ้นเนื่องจากได้รับข้อร้องเรียนอย่าง
อืม
มากมายนี่แหละเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง
อืม
เขาก็เลยอ่าโอเคงั้นก็ตรวจ
ลึกลงไป
ร่างกายเลยแล้วกันให้เป็นการตรวจเพศแล้วก็เก็บตัวอย่างเลือดแล้วก็กลายเป็นว่าพบว่ามีนักกีฬาหญิงที่มีโครโมโซม XY สองคนด้วยกันก็คือตัวอิมานคาลิฟนี่แหละกับนักกีฬานักมวย
อินเคริสเออ
ชาวไต้หวัน
ไต้หวันอีกคนนึงอืม
อืม
ซึ่งในโอลิมปิกคราวนี้ก็เอ่อได้เหรียญทองทั้งคู่เนาะ
ซึ่ง ใช่แต่ว่าคนละรุ่นกันครั้งแรกที่เขาตรวจเพศลงไปเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าสองคนนั้นเขาได้เหรียญเงินกับเหรียญทองไปแล้วในการแข่งขันมวยสมัครเล่นเวทีอื่นไม่เป็นไรทุกคนก็ยอมรับผลแล้วก็นู่นนี่นั่นไปได้แล้วพอปี
อืม
สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นที่อินเดียครั้งล่าสุดก็คือนักกีฬาสองท่านนี้ก็โดนตัดสิทธิ์ไปเพราะว่าผลตรวจเพศกับตรวจเก็บตัวอย่างเลือดเนี่ยก็ยังออกมาเป็นเหมือนเดิมว่าเขามีโครโมโซม XY
อืมเพศชาย
มันจะเปลี่ยนได้ยังไงในเมื่อมันโครโมโซม
ใช่
เออเป็น
ใช่
อ่ะ
คน
พอออกมาเป็นอย่างเงี้ยไอบ้าก็เลยระบุกฎเกณฑ์ใหม่ออกมาที่มีความชัดเจนเลยว่าด้วยความหวังว่าการแข่งขันกีฬามวยเนี่ยมันจะมีความยุติธรรมแล้วก็เท่าเทียมกันแล้วก็เป็นธรรมกับทุกคนมากขึ้นก็เลยระบุมาเลยว่าจะเป็นการแข่งขันระหว่างผู้ชายกับผู้ชายซึ่งผู้ชายเขาระบุเลยว่าถ้ามีโครโมโซม
จะยุติธรรม อืม
XY เนี่ย เท่ากับเป็นผู้ชายเพศชายเด็กชายแล้วก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างผู้หญิงผู้หญิงกับผู้หญิงที่มีโครโมโซม เอ็กซ์ เอ็กซ์ ซึ่งก็จะถูกนับว่าเป็นเพศหญิงผู้หญิงเด็กหญิงเท่านั้นคือต่อให้คุณจะเป็นแบบรูปร่างออกมาเป็นผู้หญิงแต่ถ้าโครโมโซมคุณเป็น
อืม
XY ทุกอย่างจบซึ่งนักกีฬาทั้งสองคนทั้ง imane khelif แล้วก็นักกีฬาไต้หวันก็
นักชกไต้หวัน
ยินยอมที่จะตรวจร่างกายด้วยความสมัครใจนะ
อ๋อ
แล้วก็ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วก็ไอบ้าเนี่ยก็ได้ส่งผลเนี้ยไปให้ทาง ไอ โอ ซี แล้วเพราะว่ามันจะมีการจัดโอลิมปิกในปีถัดไปก็คือปี สองพันยี่สิบสี่
อืม
เนาะซึ่ง ไอ โอ ซี ก็รับทราบรับเรื่อง แต่ก็ไม่ได้
อืม
take action อะไรมากไปกว่านั้น
ถูกเพราะว่าเกณฑ์ของ ไอ โอ ซี อ่ะคือรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าหน้าพาสปอร์ตคุณหรือว่าใบเกิดคุณอ่ะเป็นเพศหญิงอ่ะเท่ากับคุณลงกีฬาเพศนั้นได้ไม่รู้ว่าภายในเขาอาจจะมีเรื่องอะไรกันที่ทำให้
อืม แบบชัดเจนอืม
ไอ โอ ซี รู้สึกว่าเกณฑ์การตรวจของ ไอ บ้า เนี่ยไม่มีความโปร่งใสขาดความน่าเชื่อถือ ไอ โอ ซี เขาก็ระบุชัดเจนว่าอ่ะเพศหญิงแข่งได้แต่ว่าเกณฑ์ของ ไอ บ้า ก็คือ X Y X X
อืม
คือเรามันอยู่คนละจุดยืนนะเออว่างั้นแหละแต่ว่าไอ้เรื่องที่รู้สึกว่าเออมันไม่ มันไม่แฟร์ทางด้านกีฬาที่แบบเอ้ยโครโมโซม XY มาต่อยกับเอ็กซ์
อืม
เอ็กซ์ อะไรเงี้ยไอ
อืม
โอ ซี เขาก็บอกว่าเออเขาก็ยอมรับแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าในอนาคตอะไรอาจจะทำให้มัน
เขาจะไป work
อืม
เอออาจจะทำให้มันเปิดกว้างมาก
ต่อ
คือด้วยความที่มันเป็นครั้งแรกที่
ขึ้น
ที่มันมี
อืม
เจอแบบจังๆขนาด
เหตุการณ์นี้ใช
เออ
นี้เขาก็อาจจะยังไม่รู้จะทำยังไงคือเวลาด้วยเวลาด้วยอะไรหลายๆอย่างมันไม่
่ อืม อืม ใช
ถูก
ได้แบ่บเอื้อให้แบบเรามาตรวจละเอียด่มาอะไรอย่างนี้แล้วเอ่อ
ใช ใช
ก็อยากให้คิดว่าเออเหตุการณ์นี้มันอาจจะเป็นส่งผลดีในอนาคต
ซึ่ง เป็นใช่มันเป็นแรง
เป็นจุดเปลี่ยนเนาะ
จุดเปลี่ยนของสังคม
กระเพื่อมใช่คือมันถือว่าเป็นแรงกระเพื่อมที่ไม่ใช่แค่ในเรื่องของกีฬาแล้วมันเป็นเรื่องของความเท่าเทียมหรือมันเป็นเรื่องของการตั้งคำถามเพราะบางคนก็ยังไม่เข้าใจว่าเอ้า
อืม
X X Y แต่เป็นผู้หญิงเท่ากับเป็น trans หรอหรือเป็น
อืม
อืม trans มันคือคนเรา
อะไร
trans ไปแต่เนี้ย
จากใช่จากเพศกำเนิดไปสู่อีกเพศหนึ่งที่เขาเลือกที่เขาอยากจะเป็นอะไรเงี้ยเอาใหม่
ถูก
ย้อนกลับไปนิดนึงว่า
<laughs> เดี๋ยวพูดใหม่
เมื่อกี้ที่ที่บอกว่าเขาเขาเออนักมวยอิตาลีอ่ะเขา
อืม
ออกมาให้สัมภาษณ์ไหมคือเหมือนล่าสุดเขาก็ขอโทษนะ
อืม แต่ว่าอีกมุมมองหนึ่งอะที่ไมค์ไปเจอมาเหมือนกันก็คือนักมวยชาวออสเตรเลียหรือออสเตรียเนี่ยแหละที่เขาเหมือนออกมาพูดว่าเออแบบเขาก็แข่งมาตั้งหลาย
หลายเวที
อืม
สนามแล้วเขาก็มีแพ้บ้างมีชนะบ้างหมายถึงคน่ที่มีโครโมโซม
แล้วเพิ่ง ใช
อืม
XY นะก็แล้วแต่มุมมองคนว่าจะรู้สึกว่ามันแฟร์หรือไม่แฟร์ยังไงเพราะเขาก็แบบไม่ได้ชนะทุกเวทีนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมนักกีฬาไทยของเราก็ออกมาช่วยพูดให้เหมือนกันทำให้คนแบบเข้าใจในมุมนี้มากขึ้น
อืม ถูกแต่ก็เข้าใจในมุมของหลายคนที่รู้สึกว่าแบบเอ้ยถ้ามันเป็นเรื่องของฮอร์โมนอย่างเงี้ยมันก็ไม่แฟูร์จริงๆแหละ
อืม เอา ถ กเพราะว่า ตามปกติแล้วฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีความแข็งแรงมากกว่าผู้หญิงอยู่แล้ว
อืม แข็งแรงกว่าความรวดเร็วกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ถูกแต่ว่าเนี่ยเราก็จะมาพูดแล้วว่าอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจกันใหม่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีอะไรที่มากกว่าแค่คำว่า xy กับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ อีกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมารู้จักกับคำว่า
ถูก
intersex หรือผู้ที่ถูกต้องนะคำศัพท์ปัจจุบันที่ทางการแพทย์เขาใช้กันอ่ะก็คือคำว่า disorder of sexual development หรือว่าความผิดปกติในการเจริญเติบโตของอวัยวะเพศหลังจากนี้เราจะใช้คำว่า dsd แล้วกันเพื่อความ
อืม
รวดเร็วเนาะ
อืม
อืมซึ่งพอมีข้อถกเถียงนี้ขึ้นมาก็เลยทำให้เรารับรู้ได้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะโลกของเราอ่ะแม้แต่พวกเราเองอ่ะ
อืม
ยังมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับผู้ป่วยต้องใช้คำว่าคนไข้คือคุณหมอหลายๆคนที่เขามาพูดเรื่องนี้เขาใช้คำว่าคนไข้คนไข้ dsd อ่ะน้อยมากมันเลยทำให้ทั้งโลกเดือดดาล
ถูก
dsd เนี่ยตามวิจัยของต่างชาติเขาระบุไว้เลยว่าเป็นประชากร dsd เนี่ยมีจำนวนถึงหนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ของประชากรโลกซึ่งมากกว่าฝาแฝดซะอีก
เพราะว่ามันเป็นภายในไงคนอาจจะไม่ได้มาจริงเฮ้ยแกมีเป็นเพศกำกวมหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
คือพอโลกใบนี้มันรับรู้แค่ว่ามีแค่หญิงกับชายคือไม่รู้ว่าใครเป็นค่นตั้งสิ่งนี้ขึ้นมานะตั้งแต่สมัยไหนว่าทำไม
ใช อุกกะกะ
<laughs> เอออูกากะฟลินสโตนหรือว่าอะไรว่าในโลกนี้มันมีแบบแค่หญิงกับชายแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีคนที่เกิดมาเป็น
อุกกะกะ อืม
dsd ด้วยคือเขาอาจจะมีสองเพศ
ใช
อยู่ในคนเดียวกันหรือว่าแบบเออเกิดมารูปร่างเป็นหญิงฮอร์โมนเป็นชายเป็นโครโมโซม
่
XY แบบเคลิฟแต่ว่าภายนอกเป็นหญิงมีหน้าอกมีอะไรอย่างเงี้ยคือก็มีหมด
อืมอืมคือ มันซับซ้อนมากทุกคนหลังจากนี้ต้อง
ถูกมันซับซ้อนมาก
หายใจเข้าลึกๆตั้งใจฟัง
หายใจ ตั้งสติถูก
ถูก
ณปัจจุบันอะเกณฑ์ที่เขาจะรู้สึกว่าคนที่เป็น dsd อะมีอะไรบ้างอะมันจะมีห้าอย่างที่บ่งบอกด้วยกันในร่างกายนะทุกคนก็คือหนึ่งโครโมโซมเพศคือโครโมโซม
อืมอืม อืม
xy แต่ว่าร่างกายเป็นหญิงหรือว่าจะเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกก็คืออวัยวะเพศหญิงอวัยวะเพศชายซึ่งมันแตกต่างกัน
อืม อืม
คือคนบางคนอาจจะมีทั้งสองเพศเลยก็ได้อะไรเงี้ยเออหรือว่าอวัยวะสืบพันธุ์เพศภายในก็คือพวกรังไข่อัณฑะมดลูกอะไรอย่างเงี้ยเออบางคนมีทั้งรังไข่มีทั้งอัณฑะมีทั้งมดลูกมีมดลูกไม่มีมดลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อ่าบางคนก็อาจจะยังงงว่าเอ้าแต่
เออ
x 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 y มันก็เท่ากับผู้หญิงผู้ชายแล้วป้าเพราะมันเป็นตัวกำหนดว่าใครจะเป็นผู้หญิงผู้ชายถูกแต่
อืม
x x กับ xy อ่ะมันไม่ได้ทำหน้าที่ไปจนถึงตลอดรอดฝั่งของ
ถูก
ห้าอย่างนี้คือ x x กับ
ถูก
xy อ่ะมันเป็นโครโมโซมใช่ไหมมันมีหน้าที่แค่สร้างต่อมเพศขึ้นมาถ้าเป็น xy ก็คือมันจะสร้างอัณฑะ
ถูก อืม
X X X อ่ะก็คือจะสร้างรังไข่แล้วหน้าที่ของมันก็คือจบแล้วมันมีหลาย step ในการสร้างอ่ะซึ่ง
อืม
x x กับ xy อ่ะมันหยุดอยู่แค่ที่อัณฑะกับรังไข่แล้วถ้ามีอะไรผิดพลาดในระหว่างตอนอัณฑะกับรังไข่อ่ะนี่แหละคือ
อืม อืม
อืม
ผู้ป่วย dsd อืม
ที่ผมพูดมาทั้งหมดอะมันมีผลเกี่ยวกับระดับฮอร์โมนด้วยซึ่งระดับฮอร์โมนอะก็มีผลที่อาจจะทำให้คนนั้นเป็น
ใช่
dsd เออคือผู้หญิงที่ขนเยอะหรือว่าแบบ
อ่ะ อืม
ผู้หญิงที่เขาดูแบบเหมือนแบบ
อ่ะหรือเสียงห้าวเสียง
ห้าวจัดๆอะเออ
เสียงใหญ่
แตกอะไรเงี้ย
เอออะไรแบบนั้น
เสียงใช่ไหมอ่า
อืม
อะใช่เขาอาจจะมีระดับฮอร์โมนเพศชายเยอะผิดปกติหรืออาจจะเป็นปกติคือเอาเรียกเรียกว่าหลากหลายดีกว่าแต่เนี้ยมันเป็นการวิจัยของปัจจุบันเนาะซึ่งในอนาคตอาจจะแบบค้น
อ่า อืม
มาลึกไปมากกว่านี้เพราะว่า
พบเพิ่มมากขึ้นเออ
detail มันยิบย่อยอ่ะ
ถูกยิบย่อยมาก
อืมคือนึกถึงว่าคนกลุ่มเนี้ยแม่งมีความ
อยู่ยากขนาดไหน
ลำบาก
ส
เออุ
ดๆอ่ะคือแบบ
คือ คือเอาเอาแค่คือคือลองนึกถึงแค่แบบคนถนัดซ้ายที่อยู่ในโลกที่คนส่วนใหญ่ถนัดขวา
อืม
แบบ
อืมถูก
คือคนที่ถนัดมือซ้ายที่แบบว่าอยู่ยากแต่เขาก็อย่างน้อยเขาก็ยังมีอะไรที่มา support การใช้ชีวิตของเขาให้
อืม
ใช
มันง่ายขึ้น่
ใช่
บ้างบ้างอ่ะ
ใช่
คือมันก็ไม่ได้มีทุกอย่างหรอกแล้วก็ไม่ได้ mass ขนาดแบบของคนที่ใช้มือขวาเป็น
ถูก มันก็อิงตาม
อืม
หลักอะไรเงี้ย
ประชากรส่วนใหญ่แหละ
อืม
อืมมันก็เหมือนกับเนี่ย
ใช่
ผู้อืม
แหละความลำบากของ
ใช่
dsd
dsd ได้มีบอกด้วยซ้ำว่า dsd กี่เปอร์เซ็นต์คือมันไม่ได้มีระบุไว้อยู่ในสำมะโนครัวประชากรโลก
แบบเราเปรียบเทียบกับการถนัดซ้ายถนัดขวาใช่ไหมเรื่องเพศเนี้ย
เออ
อืม
เออโลกเนี้ยมันมีการรับรู้ว่ามีสองเพศก็คือหญิงกับชายทำให้คนที่เป็น
อ่า
dsd อ่ะจำเป็นที่จะต้องเลือกเพศตั้งแต่เด็ก
ใช่ด้วยพื้นฐานแล้วที่คนที่ในโลกมองว่าเพศก็คือผู้ชาย
อืมผู้หญิง
กับผู้หญิง ดังนั้นการที่มีคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เป็นผู้ชายผู้หญิงอะยังไงเขาก็ต้องถูกคนนอกผลักเข้าไปกลุ่มใดกลุ่มคือถ้าอยู่ดีๆจะให้หมอคนหนึ่งลุกขึ้นมาระบุว่าอ๋อเขาไม่ใช่ผู้ชายเขาไม่ใช่ผู้หญิงแล้วแบบอ้าวแล้วเขาเป็นอะไรกลายเป็นแบบว่าถ้าคนที่เริ่มขึ้นมาแล้วมันไม่สามารถหาข้อสรุปได้
อืม อืม
มันก็ไม่รู้จะไปลงยังไง
ใช
อืม
ดังนั้นคือสิ่งสำคัญก็เลยรู้สึกว่าการที่เราต้อง
่
อาจจะต้องเริ่มทำความเข้าใจเนาะว่าแบบณตอนเนี้ยโลกแล้วจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ได้มีแค่ผู้ชายหนึ่งร้อย
อืม
ใช
เปอร์เซ็นต์กับผู้ห่ญิงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มัน่
ใช
อาจจะมีตรงกลางอยู่อีกเฮ้ยเขาเป็นแบบไหน
born with it มาแบบนี้ซึ่งในทางการแพทย์อะความยากลำบากของคนที่เป็น
ใช่
dsd ก็คือเขาจำเป็นที่จะต้องเลือกเพศอย่างที่บอกไปตะกี้ แล้วก็พอการเลือกเพศเนี่ยไม่ใช่แค่จดว่าเป็นเด็กหญิงหรือเด็กชายเท่านั้นนะ ต้องมีการผ่าตัดเกิดขึ้น
อืม
เพราะว่า
อืม
ในเมื่อเขามีสภาวะการเจริญเติบโตของอวัยวะเพศหรือเครื่องเพศภายในทั้งหลายที่มันผิดปกติไปจากที่มันควรจะเป็นมีการแบบเกิดอย่างซับซ้อนมีนู่นมีนี่
อืม
ซึ่งมันก็เลยทำให้เกิดสภาวะ
อืม
dsd ขึ้นอ่ะมันต้องมีการผ่าตัดซึ่งมันต้องเลือกตั้งแต่เกิดอ่ะความยากลำบากจริงๆของการเป็น
อืม
dsd คือบางครั้งอ่ะมันยังพัฒนาได้อย่างไม่ยังไม่เจริญพันธุ์ได้อย่างเต็มที่คือมันยังไม่สามารถระบุได้ตั้งแต่ตอนที่อูแวว่าแบบอ๋อสิ่งนี้ฮอร์โมนเพศหญิงมากกว่านะหรือฮอร์โมน
อืม
อืม
เพศชายมากกว่านะหรือมันเป็นอย่างนี้มากกว่าคือมันต้องรอไปถึงวัยเจริญพันธุ์ด้วยอ่ะบางคนก็คือแบบโตมาแบบเป็นผู้หญิงเลยแต่พอถึงวัยเจริญพันธุ์ปุ๊บฮอร์โมนเพศชายอยู่ดีก็พุ่งพล่านขึ้นมาซะอย่างนั้น
พงพานอืม
รู้สึกว่าอีกปัญหาหนึ่งคือคนเลือกอะไม่ใช่เจ้าตัว
อืม
ใช
ใช่เพราะ
่
เออคือมันมันเป็นหนึ่งคือพ่อแม่สองคือเป็นหมอด้วย
ว่าน้องยังแบบ อยู่อ่ะ
ใช่
ซ้ำ
เข้าใจว่าแบบว่า
ว่าแบบเออ
<laughs> ไอ้บทความที่มายไปอ่านมา คือเขาใช้คำว่าละเมิดสิทธิ
อืม แต่ถามว่าเข้าใจได้ไหมว่าทำไมทางการแพทย์ถึงพยายามให้เลือกเพศตั้งแต่ตอนนั้นเป็นเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยให้เจริญเติบโตมาสองอันมาพร้อมกันอ่ะมันจะมีความยากลำบากในการใช้ชีวิตแล้วก็
อืม
ใช่
อันใดอันนึงอวัยวะเพศอันใดอันนึงไม่ว่าจะเป็นรังไข่หรือจะเป็นองคชาตหรือจะเป็นอัณฑะมันอาจจะฝ่อไปแล้วมันจะพัฒนากลายไปเป็นมะเร็ง
อืม อืม
ก็ได้ถ้าเกิดเรารอให้มันเติบโตไปตามวัยแล้วค่อยไปเลือกในอนาคตเอาอ่ะมันก็เลยจำเป็นต้องตัดไฟแต่ต้นลมแต่พอตัดไฟในต้นลมก็ส่งผลกระทบในการใช้ชีวิตระยะยาวไปอีก
อืม อ่า สุดท้ายแล้วมันควรจะ
ต้องยังไงเขา
ยังไงดี
ใช
ถึงก็ถึ
่
เออน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่า
งเรียกว่าแบบเป็น ในทางการแพทย์ถึงเรียกว่าเป็นคนไข้ไง
อืม ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นนักเหมือนเกี่ยวกับพวกเนี้ยแหละ นักพัฒนา นัก เออรณรงค์อะไรเกี่ยวกับพวก
เออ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 
อ่า
คนที่เป็น ดี เอสดี อ่ะแล้วเขาตัวเขาเองก็เป็น
อืม
ดีเอสดีจริง
พวกกิจนักกิจกรรมอย่างนี้
ใช
ใช่
ใช่ไหม
่นะเคลื่อนไหวอ่ะ
เขาใช่เขาเหมือนแม่เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเปลี่ยนเพศภายใน
อืมอืมอืม
สามสิบ นาทีหลังจากเกิดสมเหมือนเหมือนตอนแรกอะเขาออกมาหมอระบุว่าเป็นเพศหญิง
อืม
สามสิบ นาทีผ่านไปหมอเปลี่ยนเป็นเพศชาย เพราะว่าเขาเป็น
อืม
dsd
อยากรู้ว่าหมอเขาเห็นอะไรถึงแบบตอนแรกถึงบอกว่าเป็น
เออ ใช
ผลตรว่จร่างกายเปลี่ยนไปหรือเปล่า
เพศหนึ่ง
อืม ไม่แน่ใจ
ไม่แต่ว่ามันเร็วมากเลยนะหมายถึงแบบว่า
มันเร็วมาก
ในใบเกิดอะไรเงี้ยหมอกำหนดให้เป็นเพศชายแต่ไม่รู้ว่าตอนโตมาการรับรู้ทางเพศหรือว่าฮอร์โมนอะไรไม่รู้นะ
อาจจะเปลี่ยน
อาจจะเปลี่ยนไปทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยใจเขาอยากเป็นหญิงแล้วร่างกายเขาก็เอื้อต่อการเป็นหญิงด้วยเพราะว่าเขาเป็น dsd ไง
อืม
มันก็เลยทำให้มีปัญหาสิทธิมนุษยชน
อืม
ใช
อีกอีกอันหนึ่งคือเขาต้องกลายเป็นทรานไปโดยปริยายแล้วเขาก็
่ ปริยายเพราะว่าเพศกำเนิดเป็นชายใช่ไหม
ใช่แล้วพอคือเขาก็มีอายุแล้วพอเขาเด็กๆเหมือนสังคมมันก็ยังไม่ได้มีการรับรู้ยอมรับมากขนาดนั้น
อืม
อืมอืม
อืมที่ไมค์พูดออกมาอย่างเงี้ยคือ dsd ทุกคนอะอาการไม่เหมือนกันสักคนนะหมายถึงว่ามันหลากหลายแล้วก็แตกต่างมากๆเรา
อืม ใช่
อืม
ก็เลยขออนุญาตแล้วกันด้วยการที่เราเปิดมาด้วยอิมานเคลิฟเราก็เลยจะ
เออ ขอมาเจาะที่ประเด็นของ imane khelif แล้วกันเพื่อให้มันเข้ากับกระแสสังคมภายในช่วงนี้เออค่อยๆไปทีละ
อืม ถูก ใช่
step เออก็คือเหมือน
อ่ะ
ถ้าจากไปฟังจากที่เขาเป็นนายแพทย์
ขอบคุณสำหรับข้อมูลค่ะ
นายแพทย์ธนีธนีวันเขาก็ออกมาพูดในมุมมองของทางการแพทย์เนาะที่ไม่ได้เกี่ยวกับแฟร์ไม่แฟร์ทางด้านกีฬาอะไรแล้วอะมั่นเขาก็พูดประมาณว่าคนที่มีเอ่อโครโมโซม
อืม ใช
xy เนี่ยแต่ว่าภายนอกเป็นผู้หญิงอะ
อืม
มันเกิดขึ้นได้จากสองสภาวะ
อ่ะ
เอ่อซึ่งสภาวะแรกเนี่ยชื่อว่า Swyer Syndrome
อืม
ก็คือไม่มีทั้งรังไข่ไม่มีทั้งอัณฑะแต่ว่ามีมดลูกนะ
อืม อ่ะก็คือ
เออพอ ใช่พอเขาไม่มีไม่มีรังไข่เนี่ยมันก็ทำให้ฮอร์โมนเพศหญิงเขาอะเติบโตไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่
เพศหญิงเนี่ย อืม
ฮอร์โมนเพศชายเขาก็ไม่มีเหมือนกันเพราะเขาไม่มีอัณฑะเออทำให้ร่างกายภายในเขาอะยังเป็นผู้หญิงอยู่คือแต่ว่าที่หมอเขามาบอกอะว่าอิมาน
อืม อืม
เคลิฟอาจจะไม่ใช่กรณีนี้เพราะว่ากรณีเนี้ยคือเขาไม่มีฮอร์โมนเพศ
อืมไม่เป็นเพศชายก็เท่ากับว่านับเป็นผู้หญิง
ไม่มีฮอร์โมนเพศชายแต่ว่าใน ถูกแต่ว่า
อืม
อืม
ในข่าวอะคืออิมาน เคลิฟมีฮอร์โมนเพศชายก็คืออาจจะไปเข้าข่ายของอีกสภาวะหนึ่ง
อืม
Complete Androgen
Complete Androgen
เออ
Insensitivity Syndrome
เออ
ก็คือเขาจะมีอัณฑะในการสร้างฮอร์โมนเพศชายถึงแม้จะสร้างฮอร์โมนเพศชายมามากแค่ไหนแต่ร่างกายไม่เอาฮอร์โมนเพศชายนั้นไปใช้เลยคือไม่ตอบสนองต่อฮอร์โมนเพศชายเลยเหมือนผู้หญิงแต่ว่าข้างในอ่ะไม่มีมดลูกเพราะว่าเขามีอัณฑะไปแล้วไงในการที่จะแบบว่า
อ๋อ อืม ซึ่งประเภทนี้ก็จะมีฮอร์โมน
สร้างฮอร์โมนเพศชายใช่
ฮอร์โมนเพศชายสูงด้วย
สูงถูกคือมีสูงจริงแต่เอาไปใช้ไม่ได้นะเพราะว่าเพราะว่าร่างกายไม่ตอบสนองคือคือเขาก็จะบอกว่าการที่มีฮอร์โมนเพศชายเยอะมันก็จะไปส่งผลต่อให้กล้ามเนื้อแข็งแรงมีนั่นมีนู่นใดๆแรงเยอะกว่าอะไรเงี้ยแต่แต่ในเมื่อสร้างมาเยอะแล้วร่างกายเอาไปใช้ไม่ได้อะมันก็เท่ากับศูนย์อยู่ดีก็คือเขาก็ถูกนับว่าเป็นผู้หญิงแรงเท่าผู้
ใช่เพราะร่างกายไม่ตอบสนอง อืม
อืม
หญิงมีมวลกล้ามเนื้อเหมือนกันกับผู้หญิงที่พัฒนาได้สูงสุดเท่าที่ผู้หญิงคนหนึงจะพัฒนาได้
อืม
อืม
อะไรเงี้ยอืม
อันนี้คือ complete เนาะ
นี่ของคุยแล้วก็
ซึ่งมันก็มีอีก
มีอีกแบบหนึ่งใช่
อีกแบบหนึ่งอีกก็คือ incomplete เนี่ยก็คือจะตรงข้ามกันตรงข้ามกับ complete เนาะก็คือมันจะเหมือนกับว่าอวัยวะบางอย่าง
อ่ะ มันเอาฮอร์โมนเพศชายไปใช้ได้
ใช่ไหมอ่าเอาฮอร์โมนเพศชายไปใช้ได้แต่ว่าไม่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคือหมายถึงว่าแล้วแต่
อืมแค่บางส่วน
ใช่ซึ่งมันก็มีความซับซ้อนที่มันต้องตรวจให้
ใช่ที่มันต้อง
เออคือตอบ
ละเอียดอีกทีนึงอ่ะ
ตรวจละเอียดจริงๆ
สนองบางส่วนไม่ตอบสนองบาง
เออ
ถูก
ส่วนแต่ถ้าเกิด
ใช่
ถูก
ส่วนที่ตอบสนองมันดันเป็นกล้ามเนื้อล่ะ
แล้วถ้าเป็นในกรณีกีฬาก็อาจจะต้องมีการ
อืม ตรวจละเอียดเลยทีเนี้ย
ใช่ตัดสิทธิ์หรืออะไรเอ่ยใดถูกมันต้องมีความ
เกณฑ์เกณฑ์อาจจะต้องเปลี่ยนไปถูก
accurate มากขึ้นคือพออย่างเงี้ยพอเราพูดกันมาอย่างเงี้ยเราเริ่มจะเห็นภาพอย่างกระจ่างแจ้งและเข้าใจแล้ว
อืม
อืม
คือพอเกณฑ์มันหลวมๆอ่ะแล้วมันไม่ได้รองรับกับทุกทุกคนบนโลกจริงๆอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบเกิดดราม่ามากมายขึ้นมาในสังคมเนี่ยแหละทุกคน
อืม
คือพอมันมีประเด็นนี้ขึ้นมามันทำให้กลายเป็นดราม่าครั้งใหญ่ใช่ไหมรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเนี่ยแหละคือมันคือยุคของการเปลี่ยนผ่านแหละที่คนเราจะตระหนักถึงเรื่องนี้มากขึ้น
ความหลากหลายมากขึ้นความหลากหลายทาง
อืม
ถูก
ชีวภาพด้วยนะอันนี้คือชีวภาพแบบ biology ที่ไม่ใช่เรื่องของวิญจิตวิญญาณหรือความต้องการจะเป็น
ถูก
อ่าไม่ใช่
แต่
ถูก
ไม่ใช่รสนิยมทางเพศนะอันเนี้ยมัน
ใช่เ
อืม
เป็นเรื่องแบบอืม
ป็นเป็นคนละแนวกันกับ lgbtq นะแต่เพราะอันนี้คือเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม ที่เราพูดมามันอาจจะดูเหมือนเป็นปัญหาเพราะเรายกแต่เคสที่แบบเฮ้ยต้องผ่าตัดต้องอะไรแต่คนที่เขาเป็น dsd แบบไม่มีปัญหาก็มีนะเออ
แต่ละเคสก็จะมีความรุนแรงความหนักเบานู่นนี่นั่นต่างกันถึงได้บอกว่ามัน detail มากแบบแต่ละ
อืมใช
อืม
คนแบบมีปัญหาที่แบบ
่ ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีปัญหา ก็ไม่ต้องไปเลือกเพศไหมหรือว่าอะไร หมายถึงว่าแบบ
ก็อันนี้อาจจะต้องเอออาอาจจะ
เป็นเพศของอันนี้ไปเลยอะไรเงี้ยเออ
มันแล้วแต่คือถ้าอย่าง
ต้องใช่
ในอย่างในแง่ของกีฬามันอาจจะต้องมีกฎเกณฑ์ขึ้นมาแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไม่ได้เป็นนักกีฬาหรืออะไรเงี้ยมันก็คุณใช้ชีวิตของคุณปกติได้มันก็ไม่น่าจะมี
อืม
อืม
ถูก
ปัญหา
ใช่
อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรหรืออาจจะ
ถูก
ใช่
มีในอนาคตก็ยังไม่รู้เพราะว่า
ถูกมันยังไม่เกิดไง
ทุกอย่างมันเออมันใช่
อืม
คาดหวังว่าอย่างน้อยๆก็พวกเราสามคนแล้วแหละที่แบบมีความรู้เกี่ยวกับ
รับรู้ อืม
คนที่เป็น dsd มากขึ้นแล้วก็มีความเข้าใจกับเรื่องนี้มากขึ้นก็หวังว่าคนที่มาดูคลิปนี้ก็จะ
อืม เราก็เลยอยากจะส่งต่อให้คนดูคลิปนี้
ไปด้วยกันเออไปด้วยกันไปด้วยกัน
ถูก
แชร์ไปได้นะคะแล้วก็ขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทุกอย่างที่ทำให้เรา
ถูก
ตาสว่าง
แหล่งที่มาข้อมูลเยอะมาก
แหล่งที่มาข้อมูลเยอะมากเพราะว่า
มากจริงๆขอบคุณคุณหมอทุกท่าน
ข้อมูลทะลักมากรอบนี้
ถูก
ประมาณนี้ครับสำหรับ อี พี นี้ก็คิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันได้นะ